เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยพร้อมอยู่ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บ้านสภาพดีมากเลย บ้านสร้างใหม่เลยครับใหม่ๆ ออกแบบไว้อย่างดีทั้งภายนอกภายในครับ ข้างในมีสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัว ราคาไม่แพงครับเข้าโครงการบ้านหลังแรกได้ รีวิวดูกันเรื่อยๆรอบๆก่อนนะครับรอบบ้านมีพื้นที่เหลือๆไว้จัดสวนหย่อมปลูกต้นไม้พืชผักสวนครัวได้สบายๆ โฉนดที่ดินเนื้อที่ หกสิบ ตารางวา ราคาถูกนะครับล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นเอง บ้านตั้งใหม่ครับหนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาท เข้าโครงการ บ้านหลังแรกของรัฐบาลได้ครับ ดอกเบี้ยถูกผ่อนกันแบบสบายๆเลย มีหลังเดียวเท่านั้นนะครับ มีหลังเดียวเท่านั้น ตกแต่งไว้อย่างดีทำไว้อย่างดี ภายในทำเป็นสไตล์นอร์ดิกนะครับ เพดานสูง ทำให้รู้สึกโปร่งโล่งสบาย เคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจานมีให้ครบ พร้อมเข้าอยู่อาศัยได้เลยนะครับ หลังนี้ สวยๆ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย มีมาให้เลือกซื้อประจำเลย ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย นี่ครับพิกัดดูบ้านอยู่ใกล้กับตลาดเรดซิตี้ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อได้เลยครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนได้ครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ